สวัสดีค่ะลูกค้านะคะ วันนี้พามาดูรีวิวเสื้อแฟชั่นตลาดนัดไซส์ปกติ มีตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้ไซส์นะคะ M นะคะตั้งแต่ S เลยค่ะ S M L XL XXL ค่ะ นะคะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งสำหรับลูกค้านะคะที่ติดตามในช่องทาง YouTube เสียงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคน นะคะก็เลยมารีวิวให้ดูเบื้องต้นนะคะสำหรับใครที่ทุนน้อยนะคะ ทุนไม่ได้สูงมากนะคะสำหรับเสื้อแฟชั่นรุ่นนี้นะคะกระสอบหนึ่งนะคะราคาปกติก็อยู่ที่ราคา 2,800 บาท นะคะรุ่นนี้เป็นเสื้อแฟชั่นไซส์ปกตินะคะถ้าอยากได้ราคาพิเศษ ราคาเบาๆ ติดตามในไลฟ์สดในเพจ พี่ pik จะมีโปรโมชั่นราคาพิเศษให้กับลูกค้าอยู่เรื่อยๆ นะคะติดตามได้ในเพจนะคะตัวนี้ราคาปกติอยู่ที่ราคา 2,800 บาทนะคะ ใครสนใจก็สามารถแคปหน้าจอนะคะแล้วก็ส่งทักแชทในเพจได้เลย นะคะตัวนี้ก็เน้นเหมาะสำหรับขายตลาดนัดอย่างที่แจ้งไปนะคะว่าเป็นเสื้อแฟชั่นนะคะตลาดนัด นะคะก็มีสายเดี่ยวเสื้อกล้ามมีครบทุกชนิดผ้าเลยผ้าซิลผ้าชีฟองผ้าคัตตอน สายเดี่ยวเสื้อกล้ามมีแน่นอน เพราะว่ามันเป็นงานซัมเมอร์นะคะมากน้อยแล้วแต่บางกระสอบ แต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่ามันเป็นจำนวนที่เบาด้วย ตัวนี้ตกต้นทุนเฉลี่ยนะคะ1กระสอบได้เหยียบสั่งประมาณสัก 200 ตัวโดยประมาณทุกคน เพราะฉะนั้น ไม่มีทางขาดทุนค่ะนะคะไม่มีทางขาดทุนลูกค้า นะคะขายยังไงก็ไม่มีทางขาดทุนนะคะ ถึงจะเป็นแบบเนื้องานที่นะคะอาจจะมีบางตัวที่อาจมีตำหนิบ้างอะไรบ้าง แต่ด้วยต้นทุนที่มันก็ไม่ได้สูงมากนะคะถ้าเทียบกับสินค้ารายการอื่นๆนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสินค้าที่น่าลงทุนมากๆนะคะก็ฝากไว้นะคะสำหรับใครที่ นะคะสนใจนะคะอยากจะหาสินค้านะคะไปต่อยอดนะคะก็ลองประกอบการตัดสินใจดูนะคะว่าสินค้าตัวนี้น่าจะเหมาะนะคะกับเราไหมนะคะก็ลองดู นะคะ เป็นแบบมีสีพื้นสีลายมีคัตตอนมีค่ะแต่ถ้าเกิดว่าแนะนำนะถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบเนื้องานแนวคัตตอนกับผ้าฝ้ายไม่แนะนำ เพราะว่ากระสอบนี้มีแนวผ้าฝ้ายแนวคัตตอนแน่นอนเพราะว่าลูกค้าบางท่านต้องเรียนแจ้งก่อนว่าอาจจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะสำหรับคัตตอนกับผ้าฝ้ายอาจจะ ถนัดขายแนวพวกผ้าซิลผ้าชีฟองอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะมีปัญหาอันนี้แจ้งไว้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่รับได้ในทุกผ้าและสวยมากนะทุกคน ก็รับได้เลยนะคะงานสวยแน่นอนทุกคน สวยจริงๆสวยแบบจับใจ นะคะอันนี้แบบสวยจริงๆอันนี้คือสวยของจริง สีพื้นมีนะคะตรงนี้ที่ pik รีวิวก็คืองานหัวตีเป็นว่าแยกหัวจากกระสอบมานะคะมารีวิวแต่ว่างานหางก็ขายได้ค่ะทุกคน นะคะไม่ใช่ว่างานหางขายไม่ได้แต่ที่ต้องแยกคำนวณเพราะว่านะคะโดยต้นทุนนะคะต้นทุนกับกำไรเนี่ยนะคะตรงนี้ต้นทุนเนี่ยมันได้ทุน1กระสอบแล้วค่ะทุกคน มันได้ทุนกระสอบแล้วค่ะได้แล้ว แค่ไม่กี่ตัวก็ได้ทุนกระสอบแล้ว นะคะ เจตนาอยากจะแยกหัวแยกหางให้ชัดเจน นะคะ แล้วก็ที่เหลืออีก100กว่าตัวน่ะคือต้นทุน นะคะ ก็คือกำไรที่เราจะขายยังไงให้มันได้กำไรตรงนั้นนะคะ เพิ่มขึ้นมาเนาะ ค่ะสำหรับใครที่สนใจก็นะคะ อย่างที่แจ้งไปข้างต้นว่าแคปหน้าจอสอบถามนะคะได้เลยนะคะ ที่ทีมงานแอดมินได้เลยค่ะลูกค้างานสวยแน่นอนค่ะ กระสอบนี้เสื้อแฟชั่นตลาดนัดไซส์ปกตินะคะ ที่ราคา 2,800 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะ